ไป ไปไหมไปไหมมึงจะไปพลาดเสียเขายัง ไปไป
สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ช่องอึดเวียก Channel นะครับ วันนี้นะครับมาเปิดราคาควาย
ไป ไปเร็วไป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 กับแม่ไป
มาเปิดราคาควายนะครับ อยู่บ้านหัวขวาครับ
ไปเร็วไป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 
ตำบลเมืองเพียอำเภอกุดจับ จังหวัดอุดรธานีครับ ผม ขี่ควายอยู่ครับตอน ครั้งแรกนะครับ เคยขี่ควายบ่เคยขี่มาก่อนครับ
ไปไปไปออก
ติดตามชมกันเลยครับ โอ้โหโอ้ เด้งดีนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเลียนอย่าเลียนเดี๋ยว ยอตัวนี้มีกำไรผัดหยุดเลยครับ <laughs> ทีนี้มันเก่งเสียกครับทีนี้ รู้จักเสียก
เฮ้ยอย่าแซงอย่าแซง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพัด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 
สวัสดีครับเสี่ยเอครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีเสี่ยเอนะครับผมบ้านหัวขัวนะครับ มาเปิดราคาควายนะครับผม แม่เจ้ย แม่นบ่ครับ
ครับแมนครับกับลูกลูกแย้มครับ
อ่า กับลูกแย้มนะครับผม
ลูกไส้ลูกแย้มครับ
เป็นควาย เสื้อสายมั่งไดครับนี่
เป็นกล้วย ธรรมดานะครับ
ควายบ้านธรรมดาเนาะ
ครับธรรมดา
อ่าลักษณะพิเศษของเพิ่น
ได้สัดส่วนตัวอย่างครับยังครบครับ
อ่าเคียงครบนะครับบ่ว่าจะเป็นนะครับ
หน้าตาดีครับ หน้าตาหน้าเขาดีครับ
รวมทัศนีควายไทยนะครับผมตาแต้ม
ครับ
นะครับนี่
ได้หมดครับ
ตาแต้มแก้มจ้ำนะครับ แก้มจ้ำอ่องข้อมีนะครับ อ่องคอมีสองอ่องนะครับ อ่องใหญ่เบื้องเล็บเท้าครับ
หยุดดิหยุดเดี๋ยว หยุดหยุด
เป็นควายบ้านเนาะ
ครับ
ควายบ้าน ท้องว่างบ่ครับสถานะตอนนี้
ผสมกล้วยน้องบัวลำพูครับ
ผสมกล้วยหนองบัวนะครับ
ครับผม
มีใบช
คัรับมีใบครับ
ดเจนนะครับ ฝากล้วยนะครับมีใบมีหลอด นะครับ
คือเสียงเรื่องน้ำครบครับ
วันที่ทับวันที่
แปดครับ
วันที่แปด นะครับ เขาจะรู้ว่าติดว่าติดนี่
รอบจับสัตว์ยี่สิบแปดครับ
ยี่สิบแปดนะครับ
ครับกันผ่านยี่สิบแปดไปได้ก็ ผ่านครับ
อ่าณวันนี้วันวันที่ยี่สิบห้านะครับมื้อนี้
เหลืออีกสามมือ
อ่าอีกสามมื้อนะครับรอบจับสัตว์ นะค
มันบ่ยากนะครับเพราะว่ามันมีกล้วยผูน้อยสองตัวครับ กันมือเพิ่นขึ้นน้ำกันอยู่มัดมือครับ
อ่า จะไล่ตามกันเองนะครับ
ครับไล่โค้ม
อ๋อครับคอกคันคอก ไดมี่ควายผูน้อยนะครับผมมันก็จับสัตว์ง่ายเนาะ
ครับแม่นครับ
ครับผมเอาตามภาษาบ้านเฮา ก็ฮีลูนะครับ เบื้องด้านหลังครับ
เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิไปไปไป
ด้านหลัง
ไปเดี๋ยวดิ เดี๋ยวดิ
กกหางใหญ่ครับ แม่เจ้ยนะครับ เพิ่นมีลูกเฮี้ยง นะครับ มีลูกเฮี้ยงอยู่นะครับอายุหลายมันไหนครับลูกนี่
ลูกประมาณเจ็ดเดือนครับ
ลูกเป็น
ตัวผู้
ตัวผู้นะครับอายุเจ็ดเดือนนะครับแข้งขา สวยงามดีครับ อัตลักษณ์ก็มีชัดเจนนะครับคือแม่เลยครับตาแต้มแก้มจ้ำลูกเป็นสายมาอย่างไรครับนี่
ลูกผสมพอไทยบ้านครับผู้บ่าวไทยบ้านครับ
อ่าพ่อหูเบาไทยบ้านแต่ว่า ให้ ทรงออกมางามนะครับผม
ถือว่าใจได้
อ่า งามเลยนะครับ
เป็นกล้วยแม่ลูกแรกนะครับ
เบื้องผิวพรรณ ไฟลูกแรกนะครับ
แม่ลูกแรก
ในท้องนี่ที่สองเนาะ
ครับ
โอ้ขนนะครับงามเล็บ มีขวัญนะครับ หมุนตัวแล้วลูก ย้ำ ย้ำหมุนหมุน <laughs> ตัวลูกก็งามนะครับรูปรอดี ครับ รูปรอดีบยานกล้องเลย
คุณครับ
กินยาดีป่ะครับนี่
ครับกินเก่งครับกินดีกินเก่งครับ
ไม่เจอนี่ กินเก่ง ทั้งแม่ทั้งลูกนะครับ
ครับ เป็นเลี้ยงธรรมศาสตร์ครับ
เมืองเอิงมะพร้าว
เปิดไงเปิดดีครับ ฟันแท้หนึ่งคู่ครับอาจารย์
กันแท้หนึ่งคู่
กล้วยแม่ลูกแหลกครับ
ครับ <laughs> หน้าตาสวยนะครับ หน้าตาสวยครับเห็นอยู่ครับ
เห็นไหมครับ
เปิดราคาไปหลายบันไดครับนี่
มาไว้แปดสิบห้าครับ
แปดสิบห้าโอ้
ต่อรองได้ครับ
ต่อรองได้นะครับราคานี่
ห้องไว้ซื้อแล้วครับ
เกษตรกรนะครับ เอื้อมถึงครับผมไปง่ายเลยครับนี่ราคานี่มึงหน้าตาเพิ่นก็สวยงามแถมยังมีลูกอีกครับลูกเพิ่นก็บ่ขี้ลายครับวันดีขนาดพุ่นนะ เบิ่งจากข้างหลังนะครับ
ดากมุ่นเลยครับแต่มันไป
ครับดากมุ่น
คุณ วัคซีนยังทุกอย่างฉีดแล้วครับ
ฉีดวัคซีนเรียบร้อยนะครับผม โรคระบาด
รอแต่ถ้า อนุมัติ เขียนง่ายได้ครับ
ผู้ใดท่านกับท่านนะครับ แม่นี่บาทนี่ ราคาหนาฟังนะครับต่อรองได้อีกคุณนะ เบอร์ครับเสียครับผมเสี่ยเอครับ
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
สี่หนึ่งห้า
สี่หนึ่งห้า
สี่แปดสองสามครับ
สี่แปดสองสามนะครับ เบอร์เสี่ยเอบ้านหัวขวานะครับผมข่าวโทรมาเลยครับงามครับ ทั้งแม่ทั้งลูกครับผมราคากับเกษตรกรเอื้อมถึงได้ง่ายครับผม ถ้ามาคลิปนี้นะครับ คลิปแรกนะครับที่ผมได้ ขี่หลังควายนะครับ ผม ก็ฝากเป็นกำลังแห่งใจให้นะครับไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี อยู่ในประเทศไทย เอฟ ซี อยู่ต่างประเทศนะครับ ก็ ฝากกดแชร์กดไลค์นะครับ กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่ไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมครับผมสำหรับมื้อนี้นะครับ ผมก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ